ไปเลยครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปสักการะองค์หลวงพ่อพระโสธรนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินที่เดินไประหว่างเข้าไปสักการะองค์หลวงพ่อพระโสธรนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับของที่เราจะไปสักการะองค์หลวงพ่อพระโสธรนะครับ ก็จะมีแยกซ้ายขวาอยู่ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่ ให้วางไข่ต้มนะครับที่ทางญาติโยมนะครับ ที่จะนำมาสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ บริเวณนี้
ที่กราบบูชาขอพรหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดทองแล้ว
พ่อแม่พี่น้องที่มาใหม่ท่านจะได้รับบัตร
ทำบุญตามจุด ต่างๆเรียบร้อยแล้ว
2 ใบ
ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณที่เราจะไปกราบไหว้หลวงพ่อพระโสธรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ซื้อดอกไม้ธูปเทียนของวัดก่อนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด นะครับแลกเงินแล้วก็เป็นจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเราไป ซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก็จะมีดอกไม้เพื่อนๆเลือกเลยนะครับตรงนี้ดอกบัว ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณด้านในองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่เราจะให้กราบสักการะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกราบสักการะกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่โบสถ์หลังใหม่กันนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้UncleTos พามาไหว้พระที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ ไปดูความสวยงามของโบสถ์ข้างในกันเลยครับ อันนี้เป็นทางเดินบริเวณรอบ โบสถ์ ของวัดโสธรวรวิหารนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดบริการ ดอกไม้นะครับ บริเวณโบสถ์หลังใหญ่นี้เราจะใช้แค่ดอกไม้เท่านั้นนะครับธูปเทียนเราไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ วันนี้เนื่องจากมีงานพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์นะก็เลยเข้าไปตรงด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรไม่ได้นะครับ บริเวณนี้จะแสดง พระพุทธโสธรประวัติตำนานและงานพุทธศิลป์นะครับเพื่อนๆลองสต็อปและอ่านดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูร้านอาหารและร้านของฝากที่อยู่ตรงข้าม กับที่เราเข้ามาไหว้หลวงพ่อพุทธโสธรกันนะครับ นี่เราก็ข้ามถนนมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านของฝากนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าตรงร้านของฝากนั้นมีอะไรบ้างนะครับ จริงที่นี่มีร้านขายของเยอะมากเลยครับ มีหลายอย่างมากนะครับ เพื่อนๆลองดูไปนะครับนี่เข้าไม่ถูกซอยเลยเพราะว่าเยอะเยอะมากเลยครับตรงนี้ ของเล่นเด็กก็มีนะครับ หมากพลูนะครับปูน ก็จะมี ขนมจากนะครับเยอะอยู่ครับตรงนี้ มีหลายร้านก็คือ ก็จะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆลองเลือกซื้อเลือกหาดูครับ จะมีปูดองนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านผลไม้ดองนะครับมะม่วงดองฝากนะครับ เผือกทอดมันทอดนะครับตรงนี้
เอาอะไรไหมคะพี่จ๋า
ตรงนี้ก็จะมี น้ำดื่มนะครับ น้ำต่างๆนะครับ เยอะครับจริงก็เดินกันไม่ไหวครับเพราะว่ามีหลายซอยมากจริงๆก็คล้ายๆกันมีแคบหมูมีอะไรนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่แปลกมาก็จะเป็น เครื่องจักสานนะครับฝาชีหมวกพัดอะไรก็ว่ากันไปครับเยอะๆดูเพื่อนๆลองเลือกซื้อเลือกหากันดูได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกซีกหนึ่งครับอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นพวกปูดองของดองนะครับ ขนมจากที่นี่ก็จะเป็นไฮไลท์แหละขนมจากก็มีขายแทบทุกร้านเลยครับ เพื่อนๆลองดูนะครับถ้ามาก็แวะมาดูกัน นะครับ จริงที่นี่กว้างมากครับเดิน ไม่ทั่วแล้วครับ เดินไม่ค่อยทั่วเลย นะครับตรงนี้เยอะจริงๆครับ ส่วนใหญ่คนจะไปกระจุกข้างในครับแต่ตรงนี้ก็มีของขายเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆลองเดินมาดูได้ครับตรงนี้ ก็กระจายรายได้กันไปอย่าไปกระจุกข้างหน้าอย่างเดียวครับ นี่ขายหมาก นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องน้ำรถเคลื่อนที่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีมะพร้าวเผาเนาะมะพร้าวเผานะครับขนมจากนะครับเพื่อนๆลองแวะมาดูครับร้านนี้อยู่ลึกสุดเลยครับ ไปกันต่อครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกซีกหนึ่ง ตรงนี้ก็ จอดรถได้นะครับบริเวณของฝากตอนนี้มีหลังคาล่มแล้วครับแต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็คงเนืองแน่นไปด้วยรถนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นบริเวณอีก จุดหนึ่งครับที่จะเดินไปทางออกนะครับ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนไข่ต้มนะครับตรงนี้นะเนี่ย
ชุดละ20 บาทนะครับพร้อมทองเลยนะครับ
นะครับ ตรงนี้
ของใหม่ๆเลยไม่ผ่านการบูชานะมาดูกันได้
เดี๋ยวเราลองเดินไปดูเรื่อยๆก่อนครับตรงนี้ ก็จะมีร้านดอกไม้ธูปเทียนอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ
ไปจ้ะ
ครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองแวะมาดูครับตรงนี้ถ้าสนใจก็มีหลายร้านที่ให้ดูนะครับตรงนี้มีเยอะอยู่ครับดอกไม้ก็มาอุดหนุนแม่ค้าเอาครับแถวนี้ครับมีหลายร้านให้เลือก นะครับ
ยายขายไม่แพงนะจ๊ะ
ยายก็บอกขายไม่แพงด้วยเพื่อนๆอย่าลืมมาดูนะครับ ไปครับ จบบริเวณจุดของฝากแล้วนะครับเพื่อนๆ